เราอยู่ที่นี่เลยนะคะ ลาดพร้าวซอยสาม
ไอ้เพื่อนที่มันอยู่ไหนยังไม่มาที
โบกโบกสะบัดแขนโบก
มีการโบกมันต้องโบกขนาดนั้นคะคุณ
อันนี้คือป๊อกป๊อกนวีนะฮะ
ว้าว
หนึ่งสามลุยครับ
อ้าวแล้วเขา
น้อง
ก็รับพอกับเลย
ขอเรียนเชิญคุณเป็นพิธีกร
After Party
ได้ไหมคะ
เราเนี่ยเป็นแขกรับเชิญงานแต่งคนมาหลายงานแล้ว ได้สิ
เรายังใจจดใจจ่อ ไอ้เพื่อนที่นัดเรามากินก็ยังไม่มานวีก็ยังไม่ถึงอีกอย่างวะ
คุณพร้อมเลยนะคะ
พร้อมมากครับตอนนี้คือหิวจริงๆบอกเลย อยากกินมาก
เสื้อลายดอกนี้นะคะ
แน่นอนครับ
ต้อนรับน้องวี
ถูกต้องครับนวีมาแล้ว
โอ้ย มาแล้วนะคะป๊อกป๊อกในตำนานของโอป้า
ถูกต้อง ยี่สิบ ปีเนาะกินมา
เสียงนี้ใช่ไหมไหนน้องวีเคาะใหม่สิ
อันนี้มีข้อคิดสิข้อไง นิ้วก้อยต้องต้องเชิดด้วยนะเอามาขอให้ดู มา อุ้ย
เห็นเหมือนเลย
เออ
ได้อยู่
เออทำไมมันคอแล้วไม่ดังเหมือนนวีอ่ะ อ๋อ
มีเทคนิคกับไม้ไม้ไม้ตีนวีเลย
เข้าใจ คือให้เป็นตัว วี ให้มีช่องระหว่าง มือกับอันนี้อ่ะเริ่มใกล้เคียงแล้วให้ วี กว่านี้อีก วี กว่านี้อีกอ่าถูกถูก
อ๋อ
นี่แหละ อันนี้นะคะเผื่อใครที่อยากจะตามเรามานะคะเราอยู่ที่นี่เลยนะคะลาดพร้าวซอยสามนะคะมา มาถึงอ่าร้านน้ำพร้อม ขนมมี ป๊อกป๊อกได้ ก็รวยนะคะกาแฟโบราณคุณสั่งอะไรไปคะ
ชาเย็นครับ
ชาเย็น
คลาสสิกนะตรงนี้
คลาสสิกมาก
บางวันถ้าแบบจังหวะดีๆอ่ะขายเต็มเลยนะตรงเนี้ย ของเพียบเลยมาชิมมันม่วงเลย
ร้อนไหมคะคุณ
ร้อนครับร้อนเลย
นี่อ๋อมีข้าวโพดอยู่ข้างในด้วย
ใช่ อร่อย อร่อยเลย นุ่มดี
เด็กยุคนี้จะรู้จักสิ่งนี้ไหม
น่ารู้จักนะเห็นขายหลายที่
วัยเรานี่คือของโปรดเลยนะคะ
ยุคเก่าก็ไม่รู้ จริง
ร้อนๆมันจะนุ่มๆนะ
และ ไอ้เพื่อนที่มันอยู่ไหนยังไม่มาที
แขกรับเชิญยังไม่มานะคะนี่กินไปหลายสิ่งแล้วนะเดี๋ยวรอสักครู่
เออ
อ่าคุณเขาไปยืนรอแขกรับเชิญใน อี พี นี้นะคะใบ้ให้ก่อนว่า อี พี นี้เป็นผู้หญิงลูกหนึ่ง
โบกโบกสะบัดแขนโบก
มีการโบกมันต้องโบกขนาดนั้นคะคุณอามาแล้วแขกรับเชิญของเรานะคะเราตามไปดูนางกันสวัสดีค่ะ
เรียกลุงตู่ไม่ได้นะ
ปลาดาวขึ้นเร็ว
ปลาดาวขึ้นปลาดาวขึ้น
ปลาดาวขึ้นเร็ว
ปลาดาวขึ้น
สวัสดี
สวัสดีครั
โอ้
บโอ้ย
ย
เลี้ยงน่ารักจริงๆเลยไปกินป๊อกๆกันไหม
ค่ะ
เอออันนี้คือป๊อกป๊อกนวีนะฮะกินตั้งแต่สิบแปดจนตอนนี้สี่สิบก็ยังกินอยู่
เออ
เมื่อก่อนนวีเขาจะเข็นในซอยไปเรื่อยๆเลยแต่ตอนนี้เขาประจำการตรงนี้
อ๋อพี่อยู่แถว พี่อยู่แถวนี้เหรอ
ใช่บ้านพี่อยู่ข้างในและที่มากินร้านนี้เพราะอะไรรู้ไหมจะพานางมากินดีๆเนี่ยไม่เอานางอยากนั่งพื้น
นี่ตอนแรกพยายามเลือกร้านเอาร้านนี้ไม่หอมแล้วนะไม่หอมจะกินป๊อกป๊อกเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าคือหอมเห็นเขาอะลงไอจี แล้วหอมมาเป็นคนที่ชอบกินอย่างนี้เลย
เออ
street งาน street เลยชอบมากอะไรที่แบบอย่างเงี้ย
ชอบมากเออ
บ้านๆอะชอบเลย
ชอบอะไรบ้านๆชอบอะไรบ้านๆ
ใช่
ชอบของบ้านๆ
ก็คือใช่
เออพูดถึงอะไรเอ่ย
เออทุกอย่างนะครับ
ก็คือตอนที่มีแฟนคลับใหม่ๆอ่ะ เออแฟนคลับจะชอบซื้อเบเกอรี่คุกกี้เค้กอะไรเงี้ยแบบของดีๆมาให้ใช่ป่ะ
เออเออ
แล้วก็คือช่างแต่งหน้าจะบอกว่าของเนี้ยต้นหอมไม่กินนะมันเป็นคนเรื่องมาก ภายใต้ความไม่เรื่องมากก็คือ
เออ
ของก็จะต้องเป็นแบบไส้กรอกอีสานรสเข็นไส้กรอกชมพูอะไรเงี้ยเออ
อ่านึกออกนึกออก
ไส้กรอกฟลามิงโก้
ไส้กรอกฟลามิงโก้หรือแถวบ้านเรียกว่าไส้กรอกเอี้ยวเอ๋อ
เอ อ ใช่ ไส้กรอกเกี๊ยวหมา เออก็จะชอบอะไรแบบนี้มาก
เออหอมชอบมากใช่
แล้วนี่นะคะคือบุคคลที่เจอโอป้า
มา
ตั้งแต่ก่อนว่าดีจะมาเจอนะคะ
ถูกต้องนุวี
มาก่อนมาก่อนเลยอ่ะ
นุวีขายมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีแล้วนะวีเจอสาวของโอป้ามากี่คนแล้ว
สิบกว่าปี เงียบไม่มี
อ่
เงียบ
สัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
เกรงคำถามเลยอ่ะเกรง
า เออเราก็ถามอะไรก็ไม่รู้จริงๆเนี่ยฉันก็คือหนึ่งในนั้นแหละแล้วมีฉันก็แอบมองอยู่
เออ เออ โอ้ยฮะ เอ้ยเอามาเรามาเริ่มดีกว่าหอมกินอะไร
หอมหอมเอาบะหมี่เกี๊ยวค่ะ
อ่ะบะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจะบอกว่าบะหมี่ร้านนี้มันหนึบกว่าร้านอื่นจริงๆนวีถึงขั้นบอกว่าถ้าเกิดยี่ห้อนี้นวีเอาแบบบางทีนวีรู้จักโรงงานเขาไงถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่ขายนวีก็ขายไม่ได้เพราะลูกค้ารู้เลย
เหรอ อ๋อเหรอ
เป็นลูกเจ้าของโรงงานนะหอม
เออโอ้โห
เอาจริงๆอ่ะใช่ไหมคะนาวี
เออ เออนี่คือรู้เจ้าของโรงงานเลย
อ่านวีของน้องของผมบะหมี่สี่ก้อนเลยวันนี้เตรียมชามมาเองด้วย
ใช่ไม่ใช่
ฮะ
เอ้ยเตรียมใจไหม
สี่ก้อน จะบอกว่าพอเวลาบางทีตอนแบบสมมุติว่าบ่ายสองเขาขายใกล้หมดแล้วเงี้ย พี่ชอบขอน้ำซุปเขาแล้วเขาจะมีน้ำซุปกับกระดูกให้แล้วไม่ใช้เท้าอยู่ แล้วเราก็เอาบะหมี่อยู่ที่บ้านเราใส่เอง
อ๋อ อ๋อเหรอ
ก็ไม่ต้องซื้อเขากินมาต่อมา อ้าวก็ไม่บอกอ้าว อ่าบะหมี่เกี๊ยว อ่ะคุณหอมเดี๋ยวเชิญไปปรุงฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวดูดิว่าหอมกินปรุงยังไง
เออ กินแบบเด็กๆมาก
เผ็ดไหมกินเผ็ดไหม
ถ้าเทียบกับคนนี้เหรอไม่มีใครเผ็ดกว่าเขาอยู่แล้วหอมจะบอกให้ว่าตต่อมรับรสความเผ็ดเขาว่าพัง
เออจริงนะมันพังจริง
ใช่
มันพังอ่า
ว้าว โอ้ยอุ้ย love มากขอบคุณค่ะ
อ่า
เนี่ยใครจะไปทนไหวเอาจริง
นี่มันเรียกว่าหัวใช้เท้าจริงๆนะมันเป็นหัวมันเลย
แล้วก็ต้องนี่
อ่ะดูนี่กินยังไงของเธอ ใส่ถั่ว
เออหอมกินเหมือนพี่เลยชอบกินถั่ว
อ่า
ก็คือเราต้องรับอัลฟาท็อกซินนะคะเชื้อราในถั่ว
อ่าถูกต้องครับ อ่าเชื้อราเชื้อราซะหน่อย
เชื้อราในถั่วมันจะอร่อยมาก
จริง
ไหนดูปริมาณพริกสิ
ได้นิดเดียว
โอ้ยเอ็นดู
เด็กๆแล้วก็การกินบะหมี่เกี๊ยวนะเราต้องใส่ผักดอง
อ่าใช่ใช่ใช่ตัวนี้อร่อยนะเวลากินเนี่ย
เพราะ ใช่เวลากินคู่กับบะหมี่จะอร่อย
อ่า
นี่ปรุงแบบหน่อมแนมมากกับเด็กๆเลยอะ น้ำตาลทรายขาวใส่นิดหน่อยเนื่องจากว่าเป็นคนที่ <laughs> รู้สึกว่าชีวิตต้องการความหวานนี่
ใช่ ส่วนนี้ครับกับผมเวลาปรุง ไม่เคยต้องยุ่งยาก
ยังไงคะ
น้ำส้มสาดเข้าไป น้ำส้มแบบนี้แล้วก็พริก
ต้องคิดเขาแพงแพงกว่าคนอื่นนะเนี่ยเพราะว่ามันเปลืองอ่ะ
โอ้ ใช่ ต้องคิดค่าพริกใช่ไหม
มา
เนี่ย
โอ้โห
จริงๆต่อมรับรสเขาพังเสื้อหอมเด็ก
อืม ชอบมาก
คนบ้าอะไรกินอะไรขนาดนั้น
มาเรามากินกัน นี่ที่นั่งแบบ ringside นะหอม
เฮ้ยชอบอ่ะ
แต่วันนี้โอเคนะวันนี้อากาศไม่ร้อน
ใช่คราวที่เรามาฝนตกหนักเลยอ่ะฝนตกแบบนี้ต้องกินป๊อกๆนะฮะ
ป๊อกป๊อกป๊อก
บะหมี่สี่ก้อนอย่างนี้โอ้โหเรามาลุยกันครับดีจริงๆพูดเลย
เส้น เนี่ยเขาถ่ายอะไรแล้วมันดูน่ากินไปหมดเลยอ่ะ
อือหือ ดูแบบ
เนี่ยเนี่ย ไปพามากินภัตตาคารอ่ะ
ภัตตาคารกินเหลากินเหลาลุยฮะ
เออ ที่สุดอ่ะ
คุณจะสาวเส้นพร้อมกันคุณสาวเส้นไปหรือยัง
ถามใช่ไหมป่ะ
สาวเส้นไงก็คือคีบๆเหรอ
กินแล้วสู้สู้เข้าคอเป็นป่ะ
วูดเลยอ่ะได้ป่ะ
อุ้ยร้อนอ่ะ
คุณสายร้อนหรือยัง
อ่ะได้ป่ะมาหนึ่งสามลุยครับ
มา อืม อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมั้ง อืม
เส้นดีเลิศความเกี๊ยวและหมูแดง
จะบอกว่าเส้นร้านนี้มันเกือบต่างจากร้านอื่นจริงๆ
ให้ดูสีให้แตกต่างนะคะ
อืมดูสีดูสีคนหมู่บ้านนวีนี่ขายป๊อกๆให้ทุกคนเลยใช่ไหม เออที่หมู่บ้านเขาว่าจะขายทั้งหมู่บ้านเลย
อ๋อนี่เป็นอาชีพตกทอดของหมู่บ้านเหรอ
ใช่แล้วอย่างก่อนก่อนหน้านี้จะมีพี่ภาคพอพี่ภาคเขากลับไปปุ๊บเขาไม่มาแล้วนวีก็เลยมาคุมซอยนี้แทนเป็นนักเลงคุมซอย
อืม
อ๋อนักเรียนคุณชนะการนี้นะคะ
ใช่
อ้าวหนูนึกว่าประหลัดขิก
นี่ก็พี่กิก
เสียงที่ต่างกันต้องเป็นไปตามองศาของการถือ
อ่า
จริงเหรอ
มือ ได้
จริง
เห็นไหมไม่เหมือน
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เสียงมันแหลมอันเนี้ยมันต้อง
ต้องทำมือให้เป็นอุ้ง
อ่า
อ่ะลองดู
เป็นอุ้มไว้อุ้มไว้ ดีขึ้นดีขึ้นเห็นไหม
ได้แล้ว ได้
เออ
<laughs>
มันจะมีจังหวะโชก
เฮ้ยมันเหมือนมันเหมือนเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งกันนะ
ใช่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 
นี่เราจะขอเรียนเชิญเขาออกหน้าสื่อเลยนะคะแล้วเขาต้องตอบรับเรา
เออ
ในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้นะคะ
ใช่ครับ
งานฉลองแต่งงานของดิฉันจะเริ่มแล้วนะคะหลังจากดีเลย์มาเกือบสองปี
เก้าตุลานะครับ
ไปแล้วหนึ่ง
จะเรียนเชิญคุณไปร่วมงานและขอเรียนเชิญคุณเป็นเอ่อพิธีกร
After Party
ได้ไหมคะ
ได้สิ
โอเค
รับปากออกสื่อแล้วนะนี่มัดมือชกชัด
ได้สิทำไมไม่ได้
เออ
เราเนี่ยเป็นแขกรับเชิญงานแต่งคนมาหลายงานแล้ว
เออแล้วแล้วงานคุณอ่ะ
นั่นแหละ
ใกล้ยังเอา
หาดิ หาดิพี่ตู่
หาเหรอ
ไกลมากไม่ไกล
ไกลมาก
แต่หอมหอมหอมไม่คนลุยจริงนะนั่งกินข้างทางได้แบบนี้สุดยอดจริงอ่ะ
เราชอบเราชอบแบบนี้ เราต้องบะหมี่แล้วก็กากหมูแล้วก็ตัวพริกน้ำส้ม
ถูกต้อง
แน่
เฮ้ยทางเดียวกันจริงๆชอบเหมือนกันเลย
อืม
อ่ะคุณถ่ายละครเป็นไงคะคุณเจอเอ่อไอ้นะกราฟกราฟ
อ้าวแล้วเขา
เนาะ
ก็รับพอกลับเลย ปกติเป็นคนไม่รับละครอยู่แล้ว เพราะว่าไม่กลัวแบบเขาต้องมานั่งรอคิวอะไรเงี้ยแล้วนี้โควิดอ่ะไม่มีงานอีเวนต์เลย
จริง
แต่พอเขาบอกว่าเป็นกัฟด้วยก็เลยแบบรับเลย
รับเลยชัดเจนชัดเจนไม่เรื่องมาก
เออ
ไม่ได้เกี่ยวกับเจนนี่
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเจนนี่เล่นอะไรไปเจอที่กองอะนะว่า
แล้ว แล้วพี่ไก่ผู้จัดรู้ป่ะ
พี่ไก่เนี่ยเพิ่งรู้ว่านี่แบบอ้าวพี่ไก่นี่หนังละครพี่ไก่เหรอ
เออใช่ไหม
ติดต่อมาคือบอกว่าอ๋อกัฟเป็นพระรับค่ะ
เรียบร้อยเลย
จบเลยอะไรไม่รู้รับ
ปรบมือ
ค่าตัวค่าตัวแล้วแต่ใส่ซองมาเลยค่ะ คือกัฟเลย
จริงๆใส่ซองมานี่ไม่รับเลยนะเอาไปทอดกฐินต่อ
ค่ะ ไปให้อ่าน้องกัฟเลยค่ะ
เออ
ฉันทำงานหนักก็เพื่อเขาเนี่ยแหละค่ะ
เออ
ไปถึงกองอ่ะไม่ได้เน้นถ่ายละครนะเน้นถ่ายอะไรคะ
ถ่าย TikTok กับกัฟแอบถ่าย
เห็น TikTok เยอะมาก
โอ้ยเราไปหาปกป้องที่บ้านดีกว่าอ่า
มานั่งมานั่งกับกีวี่ครับพี่ปี้ขึ้นมาเลยครับเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ไทยกับอังกฤษสวีเดนปนกันสำเนียง
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไหนทำได้ไหมปกป้องทำได้ไหม
อันนี้เป็นเสียงรถตักดินค่ะ
รถตักดินครับ
กีวี่นี่คือเรียกแม่นะคะ ดิฉันชื่อได้ได้ชื่ออะไรดิฉันชื่อใจโกะ
ตักตรงไหน
กีวีคือชื่อหมา
ชื่อหมา
อ๋อกีวี่คือชื่อหมา
ตักตรงนี้แล้วคือคือจะไม่ให้ตักเขาเพราะเขากลัว ปกป้องครับ กีวีเป็นคนหรือเป็นหมาครับ
แล้วไหนแล้วไหนกีวี่แล้วไหนกีวี่
ไหนกีวี
นี่ไงนี่
แล้วแล้วแล้วคนนี้เป็นคนหรือเป็นหมา
เป็นคน
อ่าแล้วคนนี้เป็นคนหรือเป็นหมา
เป็นหมากีวี
เป็นหมา
เป็นหมากีวีคิวคิว
คนนี้เป็นไร
คนนี้เป็นไรจริงสเปคนะอย่างเงี้ยหมวยหมวยผม
เป็นคนเหมือนกัน
เฮ้ยคนนี้คือใครอ่ะคนนี้คือใคร
คนนี้ชื่ออะไรสรุปชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
รอยเท้าดิน
โอ้เปลี่ยนเรื่องเลย
เปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะเขิน
เท้าอ๋อมันโดนฝนมันโดนฝนอ่ะมานั่งกินดิปปี้ไปนั่งกินข้าวก่อน
มากินข้าวเร็วเดี๋ยวเราตักนะกินข้าวเร็ว
กินข้าว
กินข้าวเร็ว
อ่ะให้พูดคำว่า
ลุยนะ
ลุย
เอ
เป็นอะไร
อ ลุย
รถตักดิน
รถตักดินแล้วลุยงี้นะกินข้าวนะ
อ่ะบอกว่าบอกว่าลุย
สองสามแล้วลุย ลุย ไม่ทันใจ จะมาปั้นเด็กใหม่ฮะนี่จะมาพาไปตะเวนกินเปล่าอะไรเปล่า
เออ ปกป้องไปไหมปกป้องชอบกินอะไรอ่ะ
เออ กินข้าวคำนึงก่อนเร็วมันลุยกันเร็วมันลุยกันกินข้าวคำนึงเลย
มาปกป้องพูดคำว่าลุยก่อน
พูดคำว่าลุยก่อน
ลุยอ่ำ
อ้ำ
ลุยอ่ำ
อ้ำเอามา
ปกป้องลุย
ลุย
ลุยก่อน
ลุยปีปีเอ
เออ
อ โอ้ ดีไหม
เฮ้ยมังกี้อะมังกี้
ไปไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เอาละเอาละเฮ้ยตัวนี้สนุกเว้ยตัวนี้สนุก
เอาละ เอาละเอาละ เฮ้ยสนุกอ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้เด็กน้อยกินข้าวนะครับก็ขอบคุณต้นหอมมากๆนะอุตส่าห์พามาเที่ยว
โอ้พี่ขอบคุณเหมือนกันสนุกมาก
เออมาไปกินป๊อกป๊อกเฮฮาปาจิงโกะเดี๋ยวว่า
<laughs>
อี พี หน้านะฮะมีโอกาสจะไปหาร้านข้างทางกินอีกนะหอมนะ
เออเอาเอานะ
เอาไหม
นะเอ
เอานะข้างทางอ่ะพี่จัดมาเลย
อ
ร้านข้างทางเด็ดๆในเมืองไทยมันมีเยอะมาก
มีเยอะมากเพราะเมืองไทยคืออันดับหนึ่งสตรีทฟู้ดของโลกครับผม
อ๋อเหรอ เออใช่
โอเคขอบคุณมาก
นะ
ก่อนลาจากไปอ่ะ
ครับฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในใจสองคนด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายปกป้องบ๊ายบายเฮดัว
ย บ๊ายบาย
เฮดัว
อะไรนะภาษาอะไร
ภาษาสวีเดน
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย
แล้วบ๊ายบายลุงแขแล้วเฮดัว
เออ
เฮดัว